ครูนารีรัตน์ เพียช่อ แผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี สอนในรายวิชาการบัญชีเบื้องต้น หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งค่ะ เนื้อหาในการเรียนในคลิปนี้นะคะ เป็นเนื้อหาหน่วยที่สามนะคะ เรื่องการวิเคราะห์รายการค้า เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ ข้อแรกนะคะ แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการ วิธีการ และขั้นตอนการจัดทำบัญชีสำหรับกิจการเจ้าของคนเดียวประเภทธุรกิจบริการ ปฏิบัติงานบัญชีสำหรับกิจการเจ้าของคนเดียวประเภทธุรกิจบริการตามหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไป ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ แยกประเภทและจัดเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีได้ สามารถวิเคราะห์รายการค้าได้ค่ะ การวิเคราะห์รายการค้าถือเป็นหัวใจสำคัญของการบัญชีนะคะ ถ้าหากว่าเราวิเคราะห์รายการค้าได้อย่างถูกต้อง จะทำให้การบันทึกบัญชีเป็นไปอย่างสะดวก รวดเร็ว และทำให้ผลการดำเนินงานและฐานะการเงินของกิจการถูกต้องตรงกับความเป็นจริงค่ะ หัวข้อเรื่องในหน่วยการเรียนนี้นะคะ จะมีสามหัวข้อใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ประเภทของเอกสารประกอบการบันทึกบัญชี สอง รายการที่เกิดขึ้นในกิจการ สาม การวิเคราะห์รายการค้าค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ประเภทของเอกสารประกอบการบันทึกบัญชี แบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือ ประเภทที่หนึ่ง เอกสารที่ออกให้กับบุคคลภายนอก จะเป็นเอกสารที่กิจการจัดทำขึ้น เพื่อออกให้กับบุคคลภายนอกนะคะ เช่น ใบสำคัญรับเงิน ใบสำคัญจ่าย ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เป็นต้นนะคะ สอง เอกสารที่รับจากบุคคลภายนอก เป็นเอกสารที่กิจการรับจากบุคคลภายนอก เช่น ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ สาม เอกสารที่จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในกิจการนะคะ เป็นเอกสารที่กิจการจัดทำขึ้นเพื่อใช้ในกิจการเอง เช่น ใบเบิกเงินเดือนล่วงหน้า ใบเบิกวัสดุ ใบเบิกค่ารถรับจ้าง เป็นต้นนะคะ หัวข้อที่สองนะคะ รายการค้าที่เกิดขึ้นในกิจการจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ อันแรกเลยก็คือรายการค้าหรือรายการบัญชี หมายถึงรายการที่เกิดขึ้นในกิจการค้าที่ก่อให้เกิดการโอนเงินระหว่างกิจการค้ากับบุคคลภายนอก แล้วก็ต้องนำรายการเหล่านี้มาบันทึกบัญชี เช่น ซื้อวัสดุสำนักงานเป็นเงินสด ซื้อเครื่องตกแต่งเป็นเงินเชื่อ รับชำระหนี้จากลูกหนี้ จ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ แล้วก็จ่ายค่าแรงให้พนักงานนะคะ รายการค้าประเภทที่สองนะคะ ก็คือรายการค้าที่ไม่ใช่รายการค้า หมายถึงรายการที่เกิดขึ้นในกิจการที่ไม่ก่อให้เกิดการโอนเงินระหว่างกิจการค้ากับบุคคลภายนอก แล้วก็ไม่ต้องนำมาบันทึกบัญชีนะคะ เช่น ต้อนรับลูกค้า ตกแต่งร้านค้าให้สวยงาม ติดป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ แล้วก็การอบรมพนักงานเป็นต้นค่ะ หัวข้อที่สามที่จะเรียนในคลิปนี้นะคะ ก็คือการวิเคราะห์รายการค้า ซึ่งจะยึดหลักสมการบัญชีก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของนะคะ การวิเคราะห์รายการค้าและการบันทึกรายการค้าจะใช้ระบบบัญชีคู่ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองด้านก็คือด้านเดบิตและก็ด้านเครดิตค่ะ หลักเกณฑ์ในการวิเคราะห์รายการค้านะคะ เราจะดูตามหมวดหมู่บัญชี อย่างหมวดที่หนึ่งนะคะ สินทรัพย์จะเพิ่มทางด้านเดบิต ลดทางด้านเครดิต หมวดที่สอง หนี้สิน เพิ่มทางด้านเครดิต ลดทางด้านเดบิต หมวดที่สาม ส่วนของเจ้าของ เพิ่มด้านเครดิต ลดด้านเดบิต หมวดที่สี่ รายได้ เพิ่มด้านเครดิต ลดด้านเดบิต แล้วก็หมวดที่ห้า ค่าใช้จ่าย เพิ่มทางด้านเดบิต แล้วก็ลดทางด้านเครดิต จะสังเกตง่ายๆนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเลยก็คือหมวดที่หนึ่งกับหมวดที่ห้า จะเพิ่มด้านเดบิต แล้วก็ลดด้านเครดิตเหมือนกัน ส่วนกลุ่มที่สองก็คือหมวดหนี้สิน ส่วนของเจ้าของแล้วก็รายได้ จะเพิ่มทางด้านเครดิต แล้วก็ลดทางด้านเดบิตเหมือนกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการวิเคราะห์รายการค้า ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ นางสาวกนำเงินสดมาลงทุนในกิจการ เรามาดูว่า ในรายการค้าที่เกิดขึ้นมีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง ชื่อแรกนะคะก็คือเงินสด อ่ะ ชื่อที่สองก็คือทุนนะคะ การวิเคราะห์รายการค้าก็วิเคราะห์ได้โดย อ่ะ เรามาดูก่อน นำเงินสดมาลงทุนในกิจการ แสดงว่าเงินสดของกิจการจะต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ สินทรัพย์เพิ่มทางด้านเดบิต เมื่อมีการนำเงินสดมาลงทุนในกิจการทุนของกิจการก็จะต้องเพิ่มด้วย ทุนอยู่ในหมวดส่วนของเจ้าของ ส่วนของเจ้าของเพิ่มเพิ่มทางด้านเครดิตค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ซื้อวัสดุสำนักงานเป็นเงินสด มีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องก็คือวัสดุสำนักงานแล้วก็เงินสด วิเคราะห์รายการค้าได้โดย เราซื้อวัสดุสำนักงาน แสดงว่าวัสดุสำนักงานของกิจการก็จะต้องเพิ่มขึ้น วัสดุสำนักงานอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เพิ่มทางด้านเดบิต เราเอาเงินสดไปซื้อวัสดุสำนักงาน แสดงว่าเงินสดเราลด เงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ ลดทางด้านเครดิตนะคะ ตัวอย่างที่สามรับชำระหนี้จากลูกหนี้เป็นเงินสด มีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องก็คือลูกหนี้ แล้วก็เงินสด วิเคราะห์รายการค้าได้โดย เมื่อลูกหนี้นำเงินสดมาชำระหนี้ให้กับกิจการ เงินสดของกิจการก็จะต้องเพิ่มขึ้น เงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เพิ่มทางด้านเดบิต ลูกหนี้ก็ลดลงนะคะ ลูกหนี้อยู่ในหมวดสินทรัพย์ ลดทางด้านเครดิต อ่ะ ทีนี้ตัวอย่างที่สี่ รับเงินสดเป็นรายได้ค่าบริการลูกค้า มีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องก็คือเงินสดแล้วก็รายได้ค่าบริการ อ่ะ เราได้รับเงินสดมา เงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ เพิ่มทางด้านเดบิต มีรายได้เข้ามาในกิจการ เพราะฉะนั้นรายได้ก็ต้องเพิ่มขึ้น ชื่อบัญชีก็คือรายได้ค่าบริการอยู่ในหมวดรายได้เพิ่มทางด้านเครดิต ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ จ่ายค่าโฆษณาเป็นเงินสด มีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องก็คือค่าโฆษณาแล้วก็เงินสด เรามีการจ่ายค่าโฆษณา เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายของกิจการก็จะต้องเพิ่มขึ้น ค่าโฆษณาอยู่ในหมวดค่าใช้จ่าย เพิ่มทางด้านเดบิต นำเงินสดออกไปจ่าย แสดงว่าเงินสดก็ต้องลดลง เงินสดอยู่ในหมวดสินทรัพย์ สินทรัพย์ลดลดทางด้านเครดิต สำหรับเนื้อหาในหน่วยการเรียนนี้นะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ใน Google Classroom รายวิชาการบัญชีเบื้องต้น รหัสของชั้นเรียนก็ตามที่ครูขึ้นให้หน้าจอนะคะ แล้วนักเรียนก็สามารถเข้าไปทำใบงาน แล้วก็แบบทดสอบตามลิงก์ คิว อาร์ Code ที่ครูแนบมาให้ แล้วเรามาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ